เป็นวัดหนึ่งในวัดที่หลวงพระบาง ว้าวไหม
สวย
สวยมาก
สูงมาก สวยและสูงมาก คือกล้องนี่แทบเก็บไม่หมด นี่ขนาด Gopro เลนส์วายนะครับ สูงจริงสูงจัง อ่ะ เตรียมตัวไปน้ำตกกวางสี ซึ่งห่างจากจุดนี้ประมาณชั่วโมง
30 กิโลเมตร
พร้อมยัง
พร้อม
พร้อมนะ
พร้อมครับ
ไป เลยกันครับ บูมใช้เส้นทางหมายเลข1นะ ออกจากหลวงพระบางมาเนี่ย โอ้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 ลุมแมวลุมแมวลุมแมวเอ้ยนักเลง3ตัวลุมแมวว่ะ ไม่ได้กินมาแล้ว ให้มา10ตัวเลย นี่นะพูดจริงอ่ะ ขบวนนี้นะครับก็ตีจำนวนคนคร่าวๆประมาณ 60-70 คน เราต้องแซงเข้าไปไม่งั้นเต็มน้ำตก นี่ขนาดวันธรรมดานะครับ โอ้ กว่าจะรอดอีกคันนั้นมาได้ อันนี้แหละไม่มีใครแซงมาได้แน่นอน น้ำตกจะเป็นของพวกเรา <laughs> ดีบ้า มอไซค์ยังแซงยากเลยอ่ะ โหเต็มแม็ก โอ้กว่าจะแซงได้อ่ะรถจีน ขี่ไม่สนใจใครเลยอ่ะรถจีนอ่ะ โอ้ เต็มถนนเลยนะ <laughs>
น่าจะเป็นที่สุด
อ๋อ จอดรถ ใช่ ไม่เขาให้ใช้บริการของเขา ถั่วต้ม สองคันสองคัน หน้าออก จะไม่ต้องถอย
เดี๋ยวหน้าออกไป
เอาหน้าออกจะไม่ต้องถอยยากมันถอยยากเอาหน้าออกเลย
เดี๋ยวเขาต้องคิดดู
จริงอ่ะถ้าเป็นชาวบ้านอ่ะเขาก็ขี่เข้าไปแหละแต่เป็นนักท่องเที่ยวนี่ดู
โบกอย่างเดียว
โบกชี้เข้ามาจอดนะครับก็ถือว่าอุดหนุนเข้าไป ซึ่งไม่ได้แพงหรอก
ใช่
ค่าเข้าค่าอะไรไม่ได้แพงเลย ใช้บริการเข้าไปนะครับเรามาเที่ยวบ้านเมืองเขา เนาะ เพราะไม่แพงประเทศเราแพงกว่า
ใช่
พูดจากใจจริง แพงกว่าเยอะ
<laughs>
แต่ตอนเนี้ยที่เห็นคือคนเยอะมาก
มาก
นี่ขนาดหนีขบวนทัวร์เมื่อกี้นี้แล้วนะ
หนีไม่พ้น
นั่นก็ 60-70อ่ะ
หนีไม่พ้น
ยังมาเจอตรงนี้อีกอ่ะ โอ้ ยอดคำนวณเอานะครับตู้ละ10คน
ทำใจ
<laughs> ตู้ละ10คน ขบวนหลังผมยังมาไม่หมดนะ เนี่ยเอาแค่ตรงเนี้ยที่เขาอยู่ในน้ำตกอ่ะณเวลาเนี้ย ตีไปเลยตู้ละ10โห10คันก็100คนแล้วอ่ะ
สถานที่กว้าง
<laughs> 10คันก็100คนแล้วอ่ะ โห200-300ข้างในอ่ะ สุดปัง โห นี่ขนาดวันธรรมดานะเนี่ย ไม่ใช่วันหยุดที่แบบคนไทยจะแห่มานะแต่คนไทยก็น้อยแล้วแหละ
อันนี้ไม่มีคนไทยจ้ามีแต่ต่างชาติ
ต่างชาติ
ยังไม่เจอคนไทยเลยเนี่ย
ฝรั่งจีนอะไรเงี้ย ดูดิ <laughs> ทำใจ เปิด8 โมงถึง5 โมงเย็น นี่ คนละเท่าไหร่
คนละเท่าไหร่นะคะ คนละ25,000
25,000 25,000นี่เลยต่างชาติ นี่นะครับ คนลาวมาก็แค่15,000ไป
อันนี้
ขึ้นรถตรงนี้
หนูต้องรอพี่บีเพราะว่าเข้าไป
รอพี่บีก่อนอันนี้นะครับเป็นภาพ ฟูลวิวของเขา ที่เราจะไปดูกันก็คือนี่แหละน้ำตกตาดกวางสี บัตร ซื้อเสร็จแล้ว ไหนอะ
สแกน
ไป
ขึ้นรถไปครับ
ใช่คือรถไป รถเขาเรียกอะไรรถไฟฟ้าเหรอ รถไฟฟ้ารถกอล์ฟ ให้เต็มเขาถึงจะพาเราออกนะครับ อย่างน้อยก็ มีประมาณ8อะ ถึงจะได้ออกไป
เราก็ครึ่งคันแล้วอะ
เราก็มา4แหละ
แน่นไม่ใช่นะ
รออีก4เย็น เออ
เขาบอกว่า
ไปให้ปลาต่อติงกันไหม
ไม่
โอเค
ไปด้วย
มาถึงแล้ว ถึงตรงไหนก็ไม่รู้
ก็ยังไม่ถึงดีอยู่ดี
ถึงตรงไหนก็ไม่รู้ นี่บนนี้นะก็จะมีร้านอาหารเผื่อใครไม่อยากกินที่หลวงพระบางมากินที่นี่ได้หน้าทางเข้าเลย ส่วนทางเข้าก็ไม่รู้ว่าเดินอีกเท่าไหร่ นี่ขนมไทยชัดๆชัดๆเลยอ่ะใช่ไหมพี่
ใช่ขนมไทย
ไทย เนี่ยเขาเรียกว่า พี่น้องบ้านเมืองพี่น้องกัน นู่นดูอาหารเขา อาหารชาวบ้าน จุดนี้ น่าจะอันที่เราซื้อเมื่อกี้นี้แหละเอาไปให้เขาปั๊มใหม่ ปั๊มตาไก่อ่ะบ้านเราเรียกตาไก่
ตายาง
นั่นแหละกูไม่ค่อยได้ใช้ ใช่ไหม
ตาไก่
ใช่ใช่ใช่
กูได้รถด้วยแล้วก็มาปั๊มทางเข้าด้วย
นี่ จ่ายแค่ตรงรถ แค่ที่เดียวแล้วก็มาปั๊มตรงนี้ ตรงรถเขาก็จะฉีกตั๋วเรา
อือฮึ
อ่ะขึ้น
ทาง
ทางย่างป่า
ทางป่า
ทางเดินป่า
อยากเดินป่าเปล่า
เดี๋ยว ไอ้ทางไหนใกล้
ไปทางนี้จะได้ชมมัน ตัวมี่เนาะตัวมี่ตัวนั้นขึ้นเมืองแล้วก็มัน
ลำธาร อ๋อลงทางนู้น
น้ำตก ไม่แหละลง
อ๋อไปทางนี้แล้วลงทางนู้น ไม่ชันทางย่างป่านะครับ เดี๋ยวขวา นี่เราต้องถามไม่งั้นเดี๋ยวหอบแหก
อันนี้ทางป่าอันนู้นทางไปน้ำตก
เขาบอกมันไม่ชันทางเนี้ย
อ่าไป
เวลาลง
ไอ้ที่หมายความว่าคือเขาอาจจะให้เดินชมป่าแล้วก็เดี๋ยวค่อยขึ้นไปน้ำตก
ทางนั้นมันจะไหลไง ใช่ก็ลงมาทางนั้นไง
เออ แหละ
อันนั้นครับมันชันถ้าเดินสวนไปอ่ะเขาออกเอาไว้ลง
เออแต่นั้นเอาไว้ลงใช่เอาไว้ลง
นุ่นดูขบวนทัวร์เลยนะ ไกด์กำลังแนะนำ
มานี่ถือเองหมวก
เราก็เดินแซงไกด์เลยแล้วกันนะ
ไปยืนฟัง เฮ้ย
กลมกลืน
ห้าม
ฟังไม่รู้เรื่องหรอกเขาพูดจีน
นี่เขาสงวน ต้นไม้อย่าไปเด็ดจะไปยุ่งอะไรกับของเขา
แต่เขาตามกลับแล้วที่บ้าน
ใช่
นั่งเครื่องกลับมาไม่รู้นะ
โอ้ ตกใจ ทุกคนนี่คือฝีมือ คนลาว คือไม้ไผ่ ดูดิ
โอ้หนี
โอ้นี่
แล้ว เขาน่ารักแล้วดูดีดู
ใกล้ชิด
เออ
ระยะใกล้ชิด เดินไปแล้ว โอ
หนู้ทำไรนะ
ห่วงอ่ะ
งงอยู่ จะลงทางไหนดี
บอกจะนอนนะคนมาเต็มไปหมดเลย ลงไปแล้วตัวนึง
อันนี้คือเปนอนเหรอ
นู่นเต็มเลยนู่นไปเอาตัวนู้นนู่นนู่นจอจอ เยอะมาก
นู่นอีกอ่ะ เขานอนอยู่
โอ้โหเขา
อยากจับอ่ะ เชื่องเลยเบอร์นี้
เลยดิ
อยากจับว่า ผมมันน่าจะนุ่ม ได้เหรอจับได้เหรอ
โอ้โหตัวยังใหญ่อ่ะ
ดูนี่
ตัวเบลเริ่ม นู่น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 ดูกรงนู้นนู่น
เหมือนเอาหมากับหมูมาผสมกันอ่ะ หมาพันธุ์นั้นอ่ะ
มองแวบๆนึกว่าทิเบตันมาจริงครับ
<laughs>
ชีเบตันก็มา
โอ้ดูนั้นทำตัวเป็นคนเลยอ่ะ
ลุกแล้วนอนปีนแล้ว ดูตูดอ่ะ อุ้ยอ้ายว่ะ
แม่เมื่อกี้ จะพาพี่เป้กลับคืนสู่บ้าน
อุ้ยแรงอยู่
นั่นไม่ยอมมาด้วยคิดถึงบ้านเก่า
เดียวกันเลยอ่ะ
ไม่ยอมมา
ไม่ยอมกลับเลยอ่ะ
เดียวกันเลย
เราก็ติดตลกซะด้วย
นี่คืออะไร อ๋อจุดที่มีอียู่
หม ที่อาศัยอยู่ในโลก
แต่ละสายพันธุ์
นี่ ซึ่งเรามารวมไว้ตรงนี้ให้เราหมดแล้ว
หมีที่อาศัยอยู่ในโลก
เป็นที่เล่นวิ่งเล่นของหมีเลยเนี่ย เป็นที่วิ่งเล่นของเขา
อุ้ยเขาก็ทำดีเนาะ
ทำดีดี
ทำแบบธรรมชาติอ่ะ
ใช่ นี่นะครับน้ำตกอยู่ข้างหน้าเราเดินไม่ไกล เดินไม่ไกลจริงๆ แต่คนเยอะจริงๆโห
ใช่เขาเจ๋ง
คือถ้า
ดีหมดฝรั่ง
อยู่บ้านเราอ่ะ อันนี้คือเหมือน feel เอราวัณเลยอ่ะ ฝรั่ง
ใสกว่า
ดีกว่าบ้านเราเยอะ จากใจจริงโอ้สวยเลย
หัวอะไรก่อนหัวอะไรมึงหัว
ฮะ
มึงผิดจังหวะแล้วอ่ะ
อะไรกันเงียบเงียบ
สวยเอ้ย
ผิดจังหวะแล้วอ่ะ
หัวอะไรกันสองคนอะ
แหมกล้องไม่ปิดเลยนะพี่เป้อ่ะ นี่ทำเนียนไว้ข้างหลัง
ทำอะไรกันสองคนอะ
ทำเนียนดูดิดูกล้องตัวนี้ดินี่ทำเนียน
เดินมาไงเอาบรรยากาศ
ต้องพาไว้ข้างหลังเลยนะทั้งที่กดถ่ายอ่ะ
<laughs>
ไม่ธรรมดาว่ะ
อ่ะแดกน้ำหน่อยน้ำลายย้อยแล้ว
ดูบรรยากาศ น้ำสีฟ้าที่เราคุ้นเคยประเทศไทยก็มีประเทศไทยก็มี เอราวัณ หามุมถ่ายรูปที่ให้ได้คนน้อย ซึ่งโคตรยาก แต่ ความใสของน้ำผมว่าดีกว่าเอราวัณแต่ ความสูงของน้ำตกผมว่าเอราวัณ ว้าวกว่าหรือมันมีให้เดินขึ้นไปอีกเดี๋ยวเราลองดูไปเรื่อยๆนะครับ ไล่เก็บภาพก่อน สามารถเล่นได้นะ แต่แก๊งเราน่าจะไม่มีใครลงนะครับเพราะดูสภาพกางเกงยีน ทุกคน เพราะเรามาแบบ ชมธรรมชาติเที่ยวชมธรรมชาติ นี่ โอ้ยข้างหน้า โอ้ดูความอลังการ ดูความอลังการอยู่ข้างหน้าผม ว้าว แต่คนเยอะเนาะ
ว้าว
มันยากแหละที่เราจะมาแบบไม่มีคนอ่ะ มันยากเกินไปแต่ก็พอหามุมได้อยู่ ไป ไล่หามุมไปเรื่อยอันนี้คือสุดยังหรือว่านี่คือไฮไลท์ของเขาแล้ว
นู่นน่ะสะพานนู้นคืออะไร
สะพานโน้น
น้องเดือดน้อง
โอเค 1 2 3 1 2 3
น้ำเข้า
ธรรมชาติโคตรดีดูดิ น้ำใสเวอร์ ไป เดินเท้ากันไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้โห ลองนึกสภาพนะถ้ามาช่วงประเทศไทยหยุดอ่ะ จะขนาดไหนนี่คือมันเป็นช่วงที่คนไทยทำงานเราเลยไม่ค่อยได้เจอคนไทย จะเจอก็ฝรั่งจีนเกาหลี คนลาวก็มียิบย่อย ส่วนน้อย แต่ไทยไม่เห็นเลยณเวลานี้ เพราะว่าเขาทำงานเรามาวันที่ประเทศไทยทำงาน ลองนึกนะถ้าประเทศไทยไม่ได้ทำงานจะขนาดไหน คิดดู นี่พาไปชมแบบใกล้ๆมันเป็นชั้นๆชั้นๆชั้นๆลงมา ดู มาดูสีน้ำ
โอ้
โอ้มันดีเหลือเกินนะทุกคน มันยังไม่จบเพียงแค่นี้ มันยังมีอีก มันยังมีอีก โอ้
ร้านนี้ฟิลดีจัด นี่นี่นะ
มากินอาหารที่นี่ก็ดีนะ ถือว่าดีเลยอ่ะ
เหมือนที่เราไปที่ไหนนะที่นอคากันนะ
ตาดเยียง
ลาวใต้
ตาดเยียง แต่ลาวใต้จะเป็นน้ำตกสูง
ใช่
สูงกว่าอันนี้เป็นแบบสายชิล พักผ่อน ส่วนลาวใต้มันก็จะมีแบบถามว่าชิลไหมมันก็ชิลนะ
คือ
ว้าวกว่าด้วย
สวยอ่ะ
มันคนละบรรยากาศดีกว่า คนละบรรยากาศ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับ แต่ดีนะช่วงมาก่อนเที่ยงเนี่ย ไม่ร้อน โอ้ข้างหน้าผม
อืม
เดี๋ยวพาไปชม สถานที่ที่พวกเราจะมา ถ่ายรูป คนต่ออยู่ประมาณ 300-400 คนได้ ไป
เข้าทางไหนก่อน
น่ะตรงไป
โน่นเลยนี่
ตรงไป นี่ ในที่สุดก็มาถึง แล้วนะ นี่แหละไฮไลท์ของเรา ที่ผู้คนออกันอยู่เนี่ยแหละ ทำใจครับเที่ยวสถานที่ที่มาง่ายๆแบบนี้ ไม่ต้องห่วงเรื่องคนเลยอะ เยอะแน่นอน เขาเรียกว่ามาเที่ยวชมวิวครับ เก็บรูปกลับไปเล็กนงเล็กน้อย ให้พอมีรูปไว้ดูว่า ฉันมาแล้วนะโอ้โห มันสวยจริงๆอ่ะ สวยจัดเลยอ่ะ ไป ขึ้นไป นู่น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 ไป เราก็ต้องหามุมนะครับ การเลือกถ่ายในครั้งนี้ ต้องเลือกมุมดีๆ โอ้ละออง เป็นละอองเลยฮะ โอ้
ตา
ไม่เคยเห็นไง นี่อ่ะ ไปบ้านบอกป้า เต็มเลย ไปหามุมถ่ายรูปดีกว่า ไปบนสะพานนั่นแหละ ถ่ายได้ มันอยู่ที่ฝีมือ
ต้องไปอยู่ข้างล่างก็ถ่ายมาแค่นี้
มันอยู่ที่ฝีมือ ไป ตรงฝรั่งนู่น ผมเห็นแล้วนะครับตำแหน่งที่เราจะถ่าย มิก โอเค3 2 3 2 3 2ว้าวเสร็จแล้วกับน้ำตกตาดกวางสี เฮ้ยบรรยากาศโคตรดีเดี๋ยวรอให้เขาถ่ายก่อนดู มันเป็นไปไม่ได้นะครับที่แบบว่า จะมาแล้วไม่มีคนอ่ะ เป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเป็นน้ำตกที่มาง่าย มาง่ายมาก
นอกจากว่ามารอทั้งวัน
ถ้ารออ่ะได้
<laughs> รอจังหวะ
<laughs> ประมาณนี้ครับตาดกวางสี ของดีหลวงพระบาง ตอนนี้ครับเราสองคนนะครับตัดสินใจเดินนะครับจอดเจ้า ADV350 ไว้เพราะว่าเดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูปตอนเย็น
ใช่
เดี๋ยวให้ลองดู feel หลวงพระบางที่ คนทั่วไป เขามากันแต่ว่านั่งรถไฟหรือนั่งเครื่องบินมาหรือนั่งรถตู้มาหรือแบบเอารถมาจอดอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็เดินส่วนใหญ่เขาเดินเที่ยวเป็นหลักเลย
ใช่เขาเดินเที่ยว
เพราะว่าที่พักตรงเนี้ยคือมันเดิน ได้ทั่วหมดเลย
มันเป็นจุดศูนย์กลาง
เดี๋ยวพาไปดูเดินเที่ยวนะครับนี่ก็แบบใครจะมาเช่ารถ มีใกล้ๆที่พักเลย
ใช่ <laughs>
แต่พวกเราไม่เช่าแล้ว ขี่จนรู้ซอกซอย
รู้ทุกซอกทุกซอยแล้ว
ไปเยอะจัดเลย แล้วซ้ำด้วยนะ วนแบบเฮ้ยแม่งติดใจอะไรอย่างเงี้ยซ้ำ
ดูปะ
บรรยากาศนี่คือแบบ จะบอกยังไงอะ เดินมันก็ไม่ได้ร้อนเนาะ
ไม่ร้อนตอนเนี้ย
ชิล ก็16:39นี่เวลา ดูบรรยากาศดิ โคตรชิล
ถึงแล้ว
ใครที่เป็นสาย slow life นี่ ยกนิ้วให้เลยหลวงพระบาง มาใช้ชีวิตชิลๆอะไรอย่างเงี้ย
ดี
อันนี้อะไร
ข้าวเปียก
เนี่ยนะ เย้ตัวนี้เลยเราอะ
ตรงนี้อะไรเงี้ย
ตรงนี้เลย ง่ายดี ไปสั่งมา นี่นะครับที่นี่เขาบอกว่าเขาทำให้ทีละถ้วยนะครับ โอ้โห
ก็ได้นะอีกูเอาใส่ถ้วยมันนี่จะไม่อยากใส่ก็
เอาหนึ่งขวดค่ะเย็น
นี่นะครับ ของดีหลวงพระบางที่เขาบอกว่าทำถ้วยต่อถ้วย
ใช่
เขาเรียกว่าอะไร
เยอะเวอร์ ข้าวเปียก
ข้าวเปียก โอเค มื้อนี้นะครับก็จ่ายไป 55,000 กีบ
ใช่
ก็ตีเป็นเงินไทยก็ไม่เท่าไหร่อาหาร640เพราะเราได้เรท640มา ก็ลองหารดูนะครับว่ามื้อนี้เท่าไหร่แต่รสชาติปรุงไม่ได้ปรุงเลย
อร่อย <laughs>
อร่อยอร่อย มีเหตุผลที่คู่นี้ไม่ได้ไปกินเขาเรียกอะไรข้าวเปียกกับพวกเรา ไปทำอะไรมา
ไปนวดมา
<laughs>
เขาว่าน้องอย่างตึงเขาว่า
น่องอย่างตึงเลยไง
คนนวด
โอ้โหนี่นะครับ ตอนนี้ก็ นวดเพื่อเตรียมพร้อมทริปพรุ่งนี้
เตรียม ของจริง
นี่นะครับ ไปคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาเจ้า ADV350 ไปถ่ายตรงเกาะกลาง
เนี่ยเกาะกลาง
พอดี เจอ จุดที่แบบว่า มันอยากถ่ายอ่ะถ่ายเก็บไว้เรามาหลวงพระบางทั้งทีนะครับ เดี๋ยวพาไป หลังจากนี้นะครับก็เดี๋ยวเรา เดินทางไปร้าน อีกฟากหนึ่งของฝั่งหลวงพระบางซึ่งเราเคยไปเติมน้ำมันปั๊มนั้นกันแล้ว
อืม
นี่นะครับมีชีวิตชีวาขึ้นมาหน่อยนะครับผ่านการนวดมาแล้วเฮ้ยยังนวดไม่พอเหรอเนี่ย
ฮะ
ยังนวดไม่พอเหรอ
ยัง
พี่เป้นวดเท่าไหร่นะ
108
88
180,000อ่ะ180,000
180,000
ประมาณ280กว่าบาท
เออ280
280นี่นะครับ
ไม่ใช่ 180 280
แม่ เขาเรียกว่าเตรียมความพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ นี่เกาะกลาง ข้างหน้าก็คือหลวงพระบางตรงไปนิดนึงก็เป็นตลาดมืด
อ่าฮะ
นี่เราก็มา เก็บภาพบรรยากาศหลวงพระบางยามเย็น เมื่อวานเหมือนเราขี่มาเขาเปิดไฟปะ
ใช่
แต่ตอนนี้เขายังไม่เปิดอ่ะ ใจผมมาอยากได้ภาพตอนเขาเปิดไฟนะแต่ไม่รู้เขาจะเปิดตอนไหน
6 โมงไหม
จริงอ่ะตอนนี้กี่โมงแล้ว
อีกครึ่งชั่วโมง
โอ้โหไปเถอะ <laughs> ไปต่อพวกเราขี่รถเล่น ชีวิตของเด็กหลวงพระบาง
ถ้าอยู่ประเทศไทยก็คือโดนไล่
<laughs> นี่นะครับบรรยากาศ ยามเย็นณหลวงพระบาง ผมบอกเลยครับว่าเราขี่รถเส้นนี้นับไม่ถ้วนแล้ว
ใช่
นับครั้งไม่ถ้วนเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่ตอนนี้ไนท์พลาซ่าข้างหน้าผมตั้งแล้วนะครับ วันนี้เราจะเดินไหมไนท์
ดูก่อน
แต่เมื่อวานน่ะเรากินที่ไหนก็คือโซนนี้เลย
ใช่หรือว่าตลาดมืด
ตลาดมืด นี่เมื่อวานเรากินกันอยู่ตรงนี้แต่วันเนี้ยเดี๋ยวเราทยอย เลอะเทอะเลอะเทอะ เลอะเทอะไปเรื่อย โอเค อ๋อ โอ้ย ดูวิวดิเอ้ย
เอ้ยยังต้องดูวิวดูถนนก่อน
<laughs> ต้องดูทาง
แม่
เอ้ย แพนกล้องไปดูวิวให้หน่อยดิ
ฮะ
แพนกล้องไปดูวิวให้หน่อยดิ
เออนี่ เออ
เมื่อกี้คือ หันมองวิวไม่ได้เลย
ล่วงแน่
สายตาเราไปทางไหนรถเราจะไปทางนั้นเลยอะ
ล่วงแน่
อันนี้ก็จะเป็นอีกฟากของหลวงพระบางแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ก็จะบรรยากาศ ฝั่งนี้เหมือนฝรั่งจะน้อยหน่อย
ไปใช่
เพราะฝรั่งจะ อยู่แต่ฝั่งโน้น
ใช่ เหมือนจะมีแต่คนแถวนี้
ใช่เป็นคนพื้นที่ละ คือข้ามอีกฟากมา โอ้บรรยากาศคือแบบอันนี้คือแบบเรามาเสพติด พื้นที่เขาเลย
แต่เราก็มุดมากินไก่ซะด้วย
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย เปล่า ที่นี่ที่ไหน
โหมีที่จอดปะเนี่ย
ไม่ใช่
อ้าว ก็หมุดบอกมาตรงเนี้ย
อ๋ออันเนี้ยใช่ร้านอาหาร
เออ
แต่จะมีที่จอดไหมนี่จอดแถวนี้แหละไม่ต้องลงไปหรอก
เอาจริงดิจอดตรงเนี้ยนะไปพี่เป้นู่นนู่นไปพี่เป้ไปตรงนู้นไปพี่เป้ไปตรงนู้น
ได้ปะ
ได้ครับที่จอดก็จะเป็นประมาณนี้ ที่นี่เขาใช้ไม้ไผ่ เยอะมาก
เออ
ประเทศลาวเนี่ย
แต่เขาไม้ไผ่ทองปะ
ดูดิ ซึ่งผมอะชอบไม้ไผ่
นี่เขาทำยันรั้วจ้ะ
อ๋อนี่แล้วก็เป็นบ้องนะไม่ได้ผ่าครึ่งนะครับถ้าคนไทยนั้นเรียบร้อยผ่าครึ่ง
ดูเห็นไหม
ที่นี่เขาใช้เป็นบ้องเลย นี่ก็จะแบบบรรยากาศติดแม่น้ำ สรุปชื่อร้านอะไรนี่ไง เย็นสบาย เย็นสบาย Happy Home ไป
เวลาแห่งความสุข
ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศ โอ้โหพี่เป้ เข้าทางพี่เป้แล้วมั้งเนี่ยอย่างเงี้ย
ต้องเสียเบี้ยแล้ว
ไม่ได้กลับซะแล้วมั้ง
อุ้ยดูดิมันมีที่
นี่โห
นอนกินเราต้องอย่างนี้แล้วปะ
โอ้โห
เอาปะเรา
ปังไม่ไหว
จะเอาชมแม่น้ำ
สนุกสนุก
เอาตรงไหนเลือกเลย
ริมน้ำน่าจะเป็น
ไม่เหลืออยู่อันนึงเห็น
เอาริมน้ำใช่ไหม ไป
แต่ใกล้เขาหน่อยไม่เป็นไรหรอก
เอ๊ไป โหนี่ไง
ตกแต่งสวยมาก
รู้แล้วไผ่มาจากไหนนี่ น่าจะหายไปเยอะแหละ <laughs> ของจริง
ของจริง
เออนี่ เขาใช้เท่าที่เขามีเลยนะครับในการทำ หมดเลยอะทำจากไม้ไผ่ ซึ่งผมโคตรชอบเลย นี่
ถอดเกิบนะครับถอดเกิบ
ถอดเกิบ
จอดดีๆนะคะไม่งั้นร่วงน้ำ
ไม่เป็นไร ไอ้นี่
เท้าเปล่ากลับนะอีกไกลนะหลายวันด้วย
โอ้ เนี่ยคือข้ามมาจากฟากนู้น ดูดิ นี่นะครับ เย็นสบายหลวงพระบาง โอ้ย ฮึบนี่ให้ดู เมนู
มีความเป็นแสงสว่าง
แบบผ่านๆไป ให้ดู นี่เป็นไงอ่านไม่ออกกันละสิ
เชื่อว่า
อันนี้ก็จะเป็นเมนูแนะนำอยู่บนนี้
ไหนอ่ะ
ร้านเย็นสบาย
Sweet Sticky คืออะไรอะข้าวเหรอ
ไม่ใช่ใช่เหรอมัน coffee เนี่ย
ใช่นะ with mango อะไรข้าวมะม่วงเหรอ
มันคือของหวานบาง
อ๋อนั่นไงข้าวเหนียวมะม่วงเออ
ข้าวมะม่วง
ผมก็แปลซะตรงตัวเลยไง
เอ้ย
นี่นะครับ หลังจากงงเมนูอยู่นานนะครับ ก็ลงเอย หมูกระทะ
สิ้นดาด
เขาเรียกอะไร
กิน
สิ้นดาด
สิ้นดาด สำหรับผม
สินดาด
สิ้นคิด
ไม่ใช่สิ้นคิด
<laughs>
สินดาด
อ่านอะไรไม่ออกแล้ว
คิดบ้านเราต้องเป็นแบบว่าผัดกะเพราว่ะ
อ๋อ
สินดาดก็แปลว่าเนื้อ
ตอนนี้คือไม่รู้ไงว่าสั่ง
หมูย่าง
ดาดก็คือหมูย่าง
ผัดกะเพราไปแล้วมันจะมีไหม
อืม
เออ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ แหกกระทะกันไป
อ่า นี่เป็นเนื้อเขาเนื้อเขา
มื้อนี้ 727,000 กรีบ ก็ประมาณนี้แหละ มื้อเย็น ที่นี่ที่ไหน
เย็นสบาย
เย็นสบาย พร้อมนอน